สวัสดีครับ วันนี้ ComZero Mobile จะมารีวิว ROM G-NET F22 นะครับ ตัว 3G ปกติใน ROM ศูนย์ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะไม่มีภาษากัมพูชาแล้วก็ บางภาษามานะครับ ROM ตัวนี้เป็นการ port ROM จาก Samsung S4 นะครับ มาเพื่อใช้กับเครื่องรุ่นนี้ทำให้เพิ่มความสามารถต่างๆ เข้ามานะครับ อย่างอันดับแรกนะครับก็จะเป็น ตัวนี้ครับก็จะเป็นภาษากัมพูชา เรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้คือ หน้าเมนูหลักนะครับหรือว่าเป็นหน้าโฮมนะครับ ลองสังเกตนะครับว่า จะมี ไอคอนดวงตานะครับ เป็นไอคอนดวงตา แต่ว่า สำหรับเครื่องรุ่นนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับสำหรับฟังก์ชัน การหยุดวิดีโอหรือว่าเพย์วิดีโอเลื่อนหน้าเว็บนะครับไม่สามารถใช้ได้ แต่ก็จะปรากฏเมนูให้เห็นนะครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็น Quick Menu นะครับ สามารถเลือกใช้ได้ ต่อมาคือหน้าของ แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ ส่วนของ Widget นะครับ นี่คือส่วนของ ฟังก์ชันบางฟังก์ชันที่ มีใน Samsung S4 นะครับ ทีนี้จะมาทดสอบนะครับ ความสามารถหนึ่งที่ นำจากตัว Samsung S4 มาใช้ แล้วก็มีการใช้ได้ผลนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ แต่ว่าใน ROM 0ไม่สามารถใช้ได้นะครับ คือฟังก์ชัน การปัดหน้าจอนะครับ เนื่องจาก เครื่องรุ่นนี้นะครับ มีระยะเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ พัด หน้าจอในระยะห่างๆได้นะครับ ต้อง ใช้ระยะใกล้ๆนิดนึงนะครับ ครับ ใช้สังเกตนะครับว่ามือไม่ได้แตะหน้าจอนะครับ